ตีสนิทนะครับ ผู้ที่มีศักดินา
ครับ
แล้วก็จะมากล่าวอ้างต่างๆแม้กระทั่งในเรื่องบางเรื่องที่มิบังควรนะครับมีเรื่องอื่นต่อไหมฮะ อืมอืมก็คือน้องก็บอกว่ามีการแอบอ้างถึงถึงสถาบันที่เราเคารพเทิดทูนนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่ที่กลุ่มเหล่านี้มีการคุยกันทางไลน์แล้วก็เราจะมอบมอบให้กับพนักงานสอบสวนวันสัปดาห์หน้านี้ครับ
ฝากถามหน่อยครับว่าหลังออกมาจากกระบวนการแล้วเนี่ยมีถูกข่มขู่หรือว่าอะไรบ้าง
ครับมีคำถามนะว่าเป็นไงถูกข่มขู่ไหม ว่า
ข่มขู่ยังไงครับ
ครับ ครับ อืม อ๋อไม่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 ระบุนะแค่แค่แค่ไม่ระบุปีรู้ว่าประมาณปีห้าแปดแล้วกันนะนะโอเคไม่เป็นไรโอเคโอเคก็ก็บอกว่าเขาได้ออกมาเออเมื่อปีห้าแปดแล้วก็แล้วก็ต้องบอกว่ามีมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องนะมีหลายคนที่รู้กันไม่ใช่ไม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 ่ใช่น้องคนเดียวก็มีหลายส่วนแล้วเป็นพยานแล้วก็จะมีเอ่อที่ที่อยู่อีกสองสามคนเนี่ยก็ก็จะมาแล้วก็จะพาไปทางสอบสวนกลางแล้วก็จะมีการสอบปากคำเต็มรูปแบบ
ถูกข่มขู่ไหมให้ได้ตอบ
มีถูกข่มขู่ไหม
ข่มขู่ยังไงบ้าง
อ๋อมีแต่ขู่ว่าจะคนมาเก็บถ้าเกิดมามาเปิดโปงมาแฉอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องกระบวนการที่บอกว่าเป็นร่างทรงมีไหม
จริงหรือว่าคิดว่าเป็นแค่การแอบอ้างนะ
อ๋อได้เจอเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆด้วย
เป็นส่วนไหน
ไม่เป็นส่วนไหนระดับมีพันเอกก็มีใช่ไหม อ๋อตำรวจระดับสูงมีการอ้างด้วยแล้วก็แล้วก็มีหลักฐานค่อนข้างสมบูรณ์จากที่ได้พับแคปภาพมานะครับต้องบอกว่าเป็นกระบวนการเอ่อบางท่านอาจจะไม่รู้ทั้งนี้นั้นก็คงรอผลของปปงปปงเนี่ยมีผลหมดแล้วครับแล้วก็น่าจะส่งไปยังสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้ว นะครับต้องบอกว่าทางกองปราบสอบสวนกลางเนี่ยติดตามเรื่องนี้อย่างกระชั้นชิดแล้วก็คาดว่าสัปดาห์หน้าคงมีข่าวดีในคดีอื่น นะครับครับ